ไป
เออ
แกมา เอา
สวัสดีสวัสดีสวัสดี กูไม่ได้นะ
เบาๆเบาๆ เฮียน้ำตา เฮียน้ำตาจ่าโทไอ้สัส
เอาไปอ่ะโจ๊กเกอร์
โอ้ย ทำไมไม่ซื้อของเซเว่นหน่อยหรอพี่ป้าไปซื้อของเซเว่นหน่อย
อืม พี่บาง พี่บางพี่ พี่ซื้อของให้แม่หน่อยพี่ เซเว่นอะ เนี่ย ซื้อน้ำเปล่าสามขวดพี่ ขวดละขวดพี่เอาวะ เออเป๊ปซี่อะพี่อะ เอาเป๊ปซี่หรือโค้กหรือแฟนต้า หรือว่าโคลาพี่ อะไรพี่
อะไรก็ได้
เอาได้ เอาผมเอาออร่าสองขวดแล้วพี่
เหี้ยเงียเลยงงเงียเลย
ไปแล้ว เอาซอฟต์มันนั่งกันนะพี่นะ
เอาเอารัวเลย รัวยาวเลยเดี๋ยวไม่ให้มันตัดเอง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยดีเจ็บไม่จำ เจ็บไม่จำต้องซ้ำแผลเดิมตัวเนี้ย
วันนานยังมาไม่เห็นมา หลงเซเว่นแล้วมั้งเฮียเซเว่นยังใหญ่เลย
ไอ้ที่นี่เห็นพนักงานหล่อไม่ได้ทำเดินนานตรงเนี้ย
อ๋อ
เห็นพนักงานหล่อไม่ได้เลยตัวเนี้ย
ขึ้นเดินนานเลย
เดินนานเดินนานตัวเนี้ยเดินนาน
เพลินเลยเพลินเลย
เออเดินแรงจนแกงหก มาแล้ว
มาแล้ว
เฮียดูพนักงานนี่พนักงานเดินเห็นมันโยกเลย
<laughs> เทพสามตาเราใจ
มันดูยังวะ
หาน้ำกูได้ไปแล้ว
มันมันไม่มันรู้ยังวะ
นั่นเลย
เฮียนับตกอยู่นะ
จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์ ไอ้จ็อกเกอร์
เหี้ยจ็อกเกอร์ไอ้สัส
จ็อกเกอร์
พนักงานเซเว่นแบบหัวเราะแบบ อืม ไอ้ที่มันเหมือนเทพสามตาเลยอะ
จ็อกเกอร์กับเทพสามตา
จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์
โอ้โห สีแดงด้วยกูเกลียดสีแดงมาก
ไอ้สีที่ปวดปาก เมนไงเมน
เหมือนเทพสามตา เมียงปรากอมมรมกบมมมอยตรอยมอยเตรมรกะเตรง
มรกะเตง
เชื่อมากเลยอ่ะ ใครเป็นคนเขียนกูวะเนี่ย
พี่หยีพี่หยีเขียนพี่หยี
เออเออกูขับรถ
สารเลวมากพวกมึง คนหัวควย